แนะนำ 5 แท็บเล็ตใช้งานดีเล่นเกมได้งบ 5,000 บาทในปี 2025 มีตั้งแต่ราคา 3,000 นิดๆจนถึง 5,000 กลางๆ โดยแต่ละรุ่นที่คัดมาเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์กับการใช้งานเลยครับ ก่อนเริ่มรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปรับชมกันได้เลย Ayo what's up สวัสดีทุกคนครับ สิ่งที่ต้องแจ้งอย่างแรกเลยคือแท็บเล็ตที่ผมคัดมาเนี่ยเป็นราคาที่รวมโค้ดส่วนลดต่างๆแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นแท็บเล็ตราคาเต็มแต่อย่างใดเลยนะ และถ้าหากว่ามีข้อมูลตรงส่วนไหนหรือว่าราคาที่ผิดพลาดแล้วก็คลาดเคลื่อนเนี่ยผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ ถ้าหากดูรุ่นไหนชอบสนใจและอยากสั่งซื้อเนี่ยสามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือว่าจะกดที่มุมซ้ายล่างของวิดีโอตรงคำว่า view product หรือว่าดูผลิตภัณฑ์นี้ก็ได้เหมือนกัน เริ่มกันที่รุ่นแรกเลยครับอันดับที่ 5 กับ Redmi Pad SE 8.7 นิ้ว 4G โดยรุ่นนี้จะให้ความจุมาเป็นแรม6 GB ROM 128 GB นะครับ ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ 3,275 บาท ในเรื่องด้านหน้าจอเนี่ย ตัวนี้ให้ขนาดมาอยู่ที่ 8.7 นิ้วนะครับ เป็นชนิดแบบ LCD ค่า refresh rate หรือความลื่นไหลหน้าจอครับอยู่ที่ 90 Hz และความสว่างหน้าจออยู่ที่ 600 nits OS เป็น Android เวอร์ชัน14 จาก Hyper OS CPU ตัวเครื่องครับ รุ่นนี้ใช้เป็น Helio G85 ความละเอียดกล้องหลังอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 6,650 มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อยู่ที่ 18 วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม 100%เนี่ยภายในเวลา 140 นาที โดยเขาการันตีมาว่าสามารถเล่นวิดีโอเนี่ยได้สูงสุดถึง 22.1 ชั่วโมง เล่นเกม 131.7 ชั่วโมง และอ่านข่าวสารต่างๆครับได้สูงสุดถึง 32.6 ชั่วโมงด้วยกัน การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นแท็บเล็ตแบบ 4G นะครับ สามารถใส่ซิมได้ รองรับ Wi-Fi 5 มีบลูทูธ 5.3 และมีแจ็ค 3.5 มาให้ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 375 กรัม และมีความบางอยู่ที่ 8.8 มิลลิเมตร สเปคด้านอื่นๆ คือมีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ IP53 นะครับ แล้วก็มีการป้องกันหน้าจอเป็นแบบกระจก Corning Gorilla Glass 3 ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอรองรับ Dolby Atmos จุดเด่นหลักคือเรื่องของหน้าจอครับที่ให้ความสว่างมาสูงถึง 600 nits ทำให้เล่นในที่กลางแจ้งหรือว่าสู้แสงเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลย หรือถ้าใครเป็นแบทแมนนะครับกลัวว่าจะเล่นในที่มืดแล้วเนี่ยจะแสบตาเกินไป จอตัวนี้ก็มีการรองรับถนอมสายตาด้วยนะ ซึ่งได้การรับรองจาก TUV Rheinland แต่ข้อเสียหลักๆที่ได้เห็นเลยก็คือหน้าจอของตัวนี้ครับมีขอบที่ค่อนข้างหนาอยู่ประมาณนึงเลย ก็ลองมาตัดสินใจซื้อดูนะครับในงบราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทเนี่ยผมว่าก็ไม่แย่เลยนะ อันดับที่ 4 Redmi Pad SE Wi-Fi รุ่นนี้จะให้ความจุมาเป็นแรม6 GB ROM 128 GB ครับในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ 5,499 บาท โดยขนาดหน้าจอของรุ่นนี้ให้มาค่อนข้างใหญ่เลยครับอยู่ที่ 11 นิ้วด้วยกัน ใช้ชนิดหน้าจอเป็นแบบ LCD ครับค่า refresh rate อยู่ที่ 90 Hz และความสว่างหน้าจออยู่ที่ 400 nits OS เป็น Android เวอร์ชัน14 จาก MIUI Pad 14 ชิปเซ็ตหรือว่า CPU เลือกใช้เป็น Snapdragon 680 กล้องหลังตัวหลักอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาค่อนข้างเยอะเลยครับ อยู่ที่ 8,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จอยู่ที่ 10 วัตต์ โดยเขาการันตีมาว่าสามารถฟังเพลงได้สูงสุดถึง 219 ชั่วโมง และเล่นวิดีโอได้สูงสุดถึง 14 ชั่วโมงด้วยกัน การเชื่อมต่อตัวนี้ไม่รองรับการใส่ซิมนะครับ เป็นแบบ Wi-Fi 5 รองรับบลูทูธ 5.0 และแจ็ค 3.5 น้ำหนักโดยรวมครับอยู่ที่ 478 กรัม แล้วก็มีความบางอยู่ที่ 7.36 มิลลิเมตร สเปคในด้านระบบเสียงนะครับ รุ่นนี้มีลำโพงมาให้ถึง 4 ตัวด้วยกัน รองรับ Dolby Atmos และ Hi-Res Audio จุดเด่นหลักคือเรื่องของการดีไซน์เลยครับ ตัวนี้เป็นดีไซน์แบบวัสดุโลหะนะ แล้วก็เรื่องของขนาดหน้าจอครับที่ให้มาค่อนข้างใหญ่ และมีการรองรับการถนอมสายตาด้วยจาก TUV Rheinland แต่ก็ติดอย่างหนึ่งตรงที่ว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่สามารถใส่ซิมหรือว่าโทรเข้าโทรออกได้นะครับ รองรับแค่ Wi-Fi อย่างเดียว แต่ถ้าจะซื้อมาแค่เล่นเกมเล่นโซเชียลหรือว่าดูหนังฟังเพลงเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ อันดับที่ 3 กับ HONOR Pad X8a 4G โดยรุ่นนี้จะให้ความจุมาเป็นแรม 4 GB ROM 128 GB ครับ ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ 5,499 บาทเหมือนกันเลย ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 11 นิ้วด้วยกัน ใช้ชนิดหน้าจอเป็นแบบ TFT LCD ค่า refresh rate อยู่ที่ 90 Hz ครับ และความสว่างอยู่ที่ 400 nits OS ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน14 จาก Magic OS 8.0 ชิปเซ็ตรุ่นนี้ใช้เหมือนกับตัวที่แล้วเลยครับ อย่าง Snapdragon 680 ความละเอียดกล้องหลังและกล้องหน้าให้มาเท่ากันเลยครับ อยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล แต่ความจุแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้กินขาดเลยครับ อยู่ที่ 8,300 มิลลิแอมป์บอกเลยว่าเยอะสุดๆ แต่ว่าเรื่องการชาร์จเนี่ยเขาไม่ได้บอกมานะครับว่าชาร์จได้กี่วัตต์ ซึ่งจะสามารถเล่นวิดีโอได้สูงสุดถึง 14 ชั่วโมง และฟังเพลงสูงสุดถึง 85 ชั่วโมงด้วยกัน การเชื่อมต่อครับตัวนี้สามารถใส่ซิมได้นะ รองรับแบบ 4G มี Wi-Fi 5 และ Bluetooth 5.1 น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 495 กรัม และมีความบางเพียง 7.25 มิลลิเมตรเท่านั้น สเปคด้านเสียงครับ ตัวนี้ให้ลำโพงมาถึง 4 ตัวด้วยกัน มาพร้อมกับระบบ HONOR Heason รองรับ Hi-Res Audio และ Hi-Res Wireless Audio จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่ให้มาเยอะกว่ารุ่นที่ผ่านมาเลย สามารถใส่ซิมได้มีลำโพงถึง 4 ตัวด้วยกัน แต่จุดด้อยอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือตัวนี้ให้ความจุแรมรอมาค่อนข้างน้อยครับ ถ้าหากลูกหลานใครชอบโหลดเพลงโหลดเกมโหลดหนังมาดูเนี่ยหรือว่าชอบเปิดหลายๆแท็บบอกเลยว่าระวังกระตุกได้เลยนะครับเพราะว่าความจุต่างๆเนี่ยให้มาค่อนข้างจำกัดดูถัดมาครับตัวนี้ให้สเปคมาค่อนข้างจี๊ดจ๊าดจุใจกับขวัญใจชาวไทยอย่าง Infinix Xpad 4G โดยรุ่นนี้จะให้แรมมาอยู่ที่8 GB ROM 256 GB ในราคารวมโค้ดส่วนลดจะอยู่ที่ 5,499 บาท โดยขนาดหน้าจอของรุ่นนี้ครับจะให้มาอยู่ที่ 11 นิ้วด้วยกัน เป็นชนิดหน้าจอแบบ IPS LCD ค่า refresh rate หรือความลื่นไหลหน้าจอครับอยู่ที่ 90 Hz และความสว่างหน้าจอครับตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 440 nits OS เป็น Android เวอร์ชัน14 จาก XOS 14 ชิปเซ็ตตัวนี้เลือกใช้เป็น Helio G99 ความละเอียดกล้องหลังและกล้องหน้าครับให้มาเท่ากันอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดครับตัวนี้ให้มาแปลกกว่าเพื่อนเลยนะ เพราะว่าให้กล้องหลังมาอยู่ที่ 2K 30 frame rate ในขณะที่รุ่นอื่นเนี่ยอยู่ที่ 1080p 30 frame rate เท่านั้น ความจุแบตเตอรี่รุ่นนี้ก็ไม่น้อยหน้าใครเลยครับให้มาสูงถึง 7,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบ fast charge อยู่ที่ 18 วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม 50% ภายในเวลา 40 นาทีเท่านั้น การเชื่อมต่อตัวนี้สามารถใส่ซิมได้นะครับรองรับเป็นแบบ 4G รองรับ Wi-Fi 5 มี Bluetooth 5.3 และแจ็ค 3.5 น้ำหนักตัวเครื่องครับอยู่ที่ 496 กรัม และมีความบางอยู่ที่ 7.6 มิลลิเมตรในด้านของระบบเสียงตัวนี้มีลำโพงมาให้อยู่ที่ 4 ตัวด้วยกัน โดยจุดเด่นอย่างแรกคือเรื่องของ CPU ครับที่ให้มาค่อนข้างแรงเลยนะ spoil นิดนึงนะครับว่าอันดับที่ 2 และ 1 เนี่ย CPU รุ่นเดียวกันเลย ความจุ base standard หรือว่าพื้นฐานเนี่ยรุ่นนี้ก็ให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับในงบราคานี้ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ต้องพูดถึงเลยครับให้มาแบบจุใจเน้นๆเลยนะ 7,000 มิลลิแอมป์เรียกได้ว่าจะเล่นเกมหรือว่าดูหนังเนี่ยไปยาวๆได้เลยครับไม่ต้องกลัวแบตหมด ซึ่งถ้าเกิดใครเดินมาถามผมนะครับว่าเอ้ยในงบราคาเท่านี้ซื้อแท็บเล็ตตัวไหนดีเขาไม่ได้จ่ายผมนะครับแต่บอกไว้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นสเปคที่คุ้มที่สุดแล้วนะในงบราคานี้ถ้าใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับหรือว่าจะมุมซ้ายล่างของวิดีโอก็ได้เหมือนกัน และแล้วก็มาถึงรุ่นสุดท้ายกันนะครับกับ Samsung Galaxy Tab A9 4G รุ่นนี้ให้ความจุมันน้อยกว่าเพื่อนเลยครับอยู่ที่แรม 4 GB ROM 64 GB ในราคารวมโค้ดส่วนลดเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ 491 บาท ก็ไม่แย่นะครับราคานี้ แต่ว่าน่าจะให้แรมกับรอมเนี่ยเพิ่มมานิดนึงนะ โหลด Facebook โหลด YouTube นิดหน่อยเนี่ยผมว่าเต็มแล้วเชื่อเถอะใส่ความจุเพิ่มคือคำตอบ ในส่วนของขนาดหน้าจอครับ ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 8.7 นิ้วด้วยกัน เป็นชนิดแบบ TFT ค่า refresh rate อยู่ที่ 60 Hz OS เป็น Android เวอร์ชัน14 จาก One UI 6.1 ในส่วนของชิปเซตตามที่ spoil ไว้เลยครับ เป็น Helio G99 ความละเอียดกล้องหลังอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ตามมาตรฐานทั่วไปเลยนะ อยู่ใน rate กลางๆ คือ 5,100 มิลลิแอมป์ซึ่งจะมาพร้อมกับระบบชาร์จนะครับ อยู่ที่ 15 วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้สามารถใส่ซิมได้นะครับ เป็นแบบ 4G รองรับ Wi-Fi 5 มีบลูทูธ 5.3 และแจ็ค 3.5 น้ำหนักตัวเครื่องรุ่นนี้เบากว่าทุกรุ่นที่ผ่านมาเลยครับ อยู่ที่ 333 กรัม และมีความบางอยู่ที่ 8.0 มิลลิเมตร สเปคด้านระบบเสียงตัวนี้เป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอรองรับ Dolby Atmos จุดเด่นอย่างแรกคือเรื่องของ CPU นะครับที่แรงเหมือนกับรุ่นที่แล้วนะ เรียกได้ว่า 1 กับ 2 เนี่ยแรงเท่ากันเลย แต่ก็จะไปแตกต่างกันในจุดอื่นนะครับ เรื่องของหน้าจอบ้างแบตเตอรี่บ้างก็ว่ากันไป จุดเด่นหลักอย่างที่ 2 เลยก็คือเรื่องของน้ำหนักครับที่ให้มาค่อนข้างเบามากๆเลยนะ แต่ความเบาเนี่ยไม่เจ็บใจเท่าให้แรมรอมมาน้อยนะครับ เรียกได้ว่าโหลด Facebook โหลดเกมมานิดๆหน่อยๆเนี่ยแทบจะเต็มแล้วนะครับ อาจจะต้องหาซื้อพวกที่เหมือนเป็นแบบ SD card Memory card นะครับมาใส่เพิ่มนะ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าในงบราคาเท่านี้ rate ราคาเท่านี้อยากได้สเปคแบบนี้เนี่ยชอบรุ่นไหนสนใจรุ่นไหนสามารถกดสั่งซื้อก็ได้เลย แต่ถ้าหากเอาตามที่ผมแนะนำเลยนะครับรุ่นไหนคิดว่าคุ้มสุดสำหรับผมเนี่ยก็คงตอบได้อยู่คำเดียวเลยครับคือ Infinix Xpad 4G เท่านั้นเลยนะ ไม่ได้มีการ royalty ไม่ได้มีการ bias รุ่นอื่นๆแต่อย่างใดครับ แต่ถ้าหากเทียบกันแล้วเรื่องของราคากับความคุ้มค่าที่ได้มาเนี่ยรุ่นนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ที่สุดแล้ว หรือถ้าหากเพื่อนๆมีรุ่นไหนที่น่าสนใจมากกว่านี้แบบราคาถูกกว่านี้สเปคดีกว่านี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเกิดมีใครผ่านเข้ามาดูเนี่ยจะได้อ่านคอมเมนต์และแบบเอ้ยไปซื้อได้ถูกจุดถูกที่ราคาถูกแล้วก็สเปคคุ้มนะก็ยังไงช่วยเป็นหูเป็นตากันด้วยนะครับช่วยตอบคอมเมนต์เนาะอยากให้คุณผู้ชมได้รับของที่มีคุณภาพแล้วก็คุ้มกับเงินที่จ่ายไปมากที่สุดนะและถ้าหากชื่นชอบคลิปแบบนี้อีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกผม ถ้าหากว่ามีข้อมูลในส่วนไหนในเรื่องของราคาสเปคที่ผิดพลาดแล้วก็คลาดเคลื่อนเนี่ยผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับและถ้ามีแบรนด์มือถือแบรนด์ไหนหรือว่า gadget IT สนใจอยากเข้าเป็นสปอนเซอร์หรืออยากส่งของมาให้รีวิวสามารถติดต่อได้ที่อีเมลด้านล่างตรงนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะครับสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกัน